การแก้ไขปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงด้านชู้สาว เน้นการมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาระหว่างบวร
เรื่องชู้สาว เนี่ย มัธยมมีปัญหาเยอะนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ปกครองเนี่ยช่วยดูแลสักนิดนึงนะครับว่าอย่างผมบอกไปแล้ว บางทีเด็กนักเรียนเนี่ยอยู่โรงเรียนอะโอเคครับโรงเรียนดูได้ แต่บางคนนี่ก็ไปนั่ง ไปคุยกับไปจ๋อไปแจ๋อะไรกันเนี่ย ต้องอยู่ในสายตาโรงเรียนตลอด
วันนี้ก็มีองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ มาจัดอบรมในเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ค่ะ
นะครับมีปัญหาต่างๆเพราะเขาบอกว่าถ้าเราท้องก่อนวัยอันควรนะครับ มันจะมีปัญหาตามมาอีกเยอะแยะเลย นะครับ เพราะเรายังเด็กอยู่ ความรับผิดชอบอาจจะยังมีไม่มากพอนะครับ ไม่มากพอ
ชนไทยทำดีถวายในหลวงดวงใจทุกดวงมาช่วยกัน
เพลงเรายังเต้นเท้าบาทได้ด้วยครับคนนี้
ที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
สามสี่อ่ะบ้านใส่ทองบ้านใส่ทองบ้านใส่ทองเอ้าบ้านใส่ทองบ้านใส่ทองบ้านใส่ทองเอ้ามีหญิงใหญ่มีหญิงใหญ่มีหญิงใหญ่เอ้ามีหญิงเล็กมีหญิงเล็กมีหญิงเล็กเอ้ามีชายกลางมีชายกลางมีชายกลางเอ้ามีชายน้อย นี่ตัวอย่างที่ถูกเขาเต้นแบบนี้ ครับไอ้ตัวนี้บอกว่า
แม้
เด็กเด็กเด็กหญิงหงายนะอันนี้ชวนได้หน่อยชวนได้ทองบ้านใส่ทองบ้านใส่ทอง
ด้วยพลัง
บ้านใส่ทองบ้านใส่ทองบ้านใส่ทองเอ้ามีหญิงใหญ่มีหญิงใหญ่มีหญิงใหญ่เอ้ามีหญิงเล็กมีหญิงเล็กมีหญิงเล็กเอ้ามีชายกลางมีชายกลางมีชายกลางเอ้ามีชาย
แก้ปัญหาที่มี
มันจะเป็นที่อยู่ของ
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
ตัวอสุจิเนาะ กับน้ำอสุจิเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามไอ้ตรงเนี้ยมันทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แล้วมันผลิตออกมาแล้วนะคะ
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง รวมใจ ทุกดวงมาช่วยกัน
มันก็จะมีน้ำอสุจิกับตัวอสุจิเนี่ย
แก้ปัญหาที่มี
ออกมาโดย
เราจึงจัดกิจกรรมที่ตัดวงจรการใช้เวลาว่างที่ไม่เหมาะสม
เพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
กิจกรรมอาสาสมัครรักผู้สูงวัยเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์ของนักเรียนกลุ่มเสี่ยงในช่วงตอนเย็นหรือเสาร์อาทิตย์
ทำความดีกันต่อไป
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะในการมีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ การที่เด็กได้มาช่วยในชุมชนได้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็เป็นการช่วยกันอีกแรงหนึ่งในหมู่บ้าน ซึ่งพวกเราก็ยินดีที่มีการร่วมมือกับเราในครั้งนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคงได้รับความร่วมมือแล้วก็ ทำงานร่วมกันไปด้วยดีนะคะ
เราทุกคนล้วนมาจากต่างทาง
ยินดีแล้วก็มีความสุขนะคะที่ผู้สูงอายุได้เด็กตัวเล็กๆ
ใจทวินมุ่งมั่นมาทำความด
ได้ไปให้กำลังใจนะคะแล้วมีคุณครูได้ช่วยนะคะ
ี เพื่อพ่อหลวงของเราเพื่อชาติไทยของเรานี้
เรามี การร่วมมือกันกับอสมแล้วก็โรงเรียนนะคะ แล้วโรง
กำลังกายที่มี
อนามัยด้วยนะคะ
จะสู้ไป
ยินดีค่ะ
มาบีบนวดเนี่ยพนักงานมีเรียบร้อย
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา
มาช่วยกันทำความสะอาดบ้าน แล้วก็จะมาดูแลมาเยี่ยมมาคุยมาบีบนวดอะไรให้
แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจ ถักทอความฝันร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจ
หวานชื่นใจ
ทำความดีกันต่อไปเพื่อความดี
อร่อยไหม
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
เออไม่เป็นไร
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
นี่
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจถักทอความฝันร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจ ทำความดีกันต่อไปเพื่อความดี เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
บอกบ้านน้องโยไม่มีแล้วตายหมด
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย ทำความดีกันต่อไป
เป็นไงบ้างเด็กๆบีบนวดให้เนี่ย
เพื่อความด
สบายไหม สี บาย
แย่นะแย่แย่แย่
แย่เลย
แย่
คนนี้บอกว่าจะบีบให้ยายหายเลยจะให้เดินได้เลย
นี่เขาไม่ไปกันไหน
เราทุกคนล้วนมาจากต่างท้องถิ่น
แค่นั้นนะพูด
เขาไม่ไปกันไหน
ใจทวินมุ่งมั่นมาทำความดี
ตลก ตลก
เพื่อพ่อหลวงของเราเพื่อชาติไทยของเรานี้กำลังกายที่มีจะสู้ไป
ตลกตลกใจกันตลก ใจมา ขนม
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา
ช่วย ขนมนี่
แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจถักทอความฝันร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจ
ไอ้เจ้ามากิน ยายก็ไม่ดี
ทำความดีกันต่อไป
ยายก็ไม่ดี
เพื่อความด
ยายก็กิน
ี เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
เดี๋ยวคราวหน้าพวกหนูมาเดี๋ยวจะซื้อมาฝาก
รวมใจ ทุกดวงมาช่วยกัน
ก็กำลังจะทำขนมไปฝากคุณยายนะคะ
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
ขนมด้วยนะพวกหนูทำกันเองทำเมื่อเช้า หนูกลับเลยนะยายหนูกลับแล้วนะเดี๋ยวหนูจะไปเยี่ยมบ้านหลังอื่น อย่าลืมกินขนมที่พวกหนูให้นะ จ้าพวกหนูไปแล้วนะ
นี่นะครับคือทางเข้าบ้านครับเข้าบ้านแก่ครับ
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา
ก็ส่งคนตายาย
แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจถักทอความฝันร่วมกัน
มาให้แล้วก็พับ เนี่ย ก็จะมีมาช่วยเหลืองานบ้านมาบีบนวดทำได้
ด้วยพลังจากหัวใจ
ที่จะให้พวกหนูช่วยก็จะช่วยกันทำ
ทำความดีกันต่อไป เพื่อความด
กำลังทำความสะอาดบ้านให้คุณตามัมกับยายหวานอยู่นะคะ
ี เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
ช่วยมาดูแลตามบ้านเรือน
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
ผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ยากไร้สูงอายุ บ้าน ที่บางส่วนที่มันไม่สะอาดก็ทำให้มัน
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
สะอาดขึ้น คนสูงอายุก็ได้ดีใจว่ามีลูกมีหลานมี
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
มาเยี่ยมเยียนครับ
ไปทำงานหมดเลย
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
เขามาเยี่ยมยายบ้างไหม
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
มาดูแล
ใครจะ
ทำความดีกันต่อไป
พวกหนูจะมาช่วยคุณยายเก็บกวาดบ้านถูบ้านแล้วมาช่วยคุณยาย
เพื
มาบีบนว่ดให้คุณยาย
อความดี
เอายาให้พอลูกหลานหน่อยครับ
เราทุกคนล้วนมาจากต่างท้องถิ่น ใจทวินมุ่งมั่นทำความด
ไปเขาท่องไปทุกเขตทางนักรบีนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดิน
เพื่อพ่อหลวงของเราเพื่อชาติไทยของเรานี้
ชมรมจิตอาสาอำเภอคีรีมาศและเยาวชนจิตอาสาตำบลศรีคีรีได้มาร่วม
กำลังกายที่มี จะสู้ไป
จัดกิจกรรมเยี่ยมผู้สูงอายุ
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา
ในอำเภอคีรีมาศ ก็ ตอนนี้พวกเราก็ได้มาทำโครงการ
แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจถักทอความฝันร่วมกัน
เดี๋ยวก็จะมีการ เก็บกวาดแล้วก็ดูแล บีบนวดแล้วก็มีขนมมาฝากผู้สูงอายุ
ด้วยพลังจากหัวใจ ทำความดีกันต่อไปเพื่อความดี
เป็นโครงการของ เยาวชนและ ชมรมจิตอาสาร่วมกันครับ
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
อย่างที่หนูได้บอกไปแหละว่าจะเอาข้อมูลเนี่ยไปส่งให้กับพัฒนาสังคมของจังหวัด
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
จะได้เอาข้อมูลของคุณลุงเนี่ยไป ช่วยเหลือในเบื้องต้น คราวหน้ามาเขาก็จะซื้อของซื้ออะไรมาฝากบางทีพวกหนูก็จะมาด้วยถ้ามีเวลาเนี่ยจ้ะ เลย <laughs> ห้องถามเซตแล้วก็กินข้าวกันด้วยถามด้วยก็ เครื่องร้อนๆเลยเอามาให้ไปไหนมาแล้วนะ
ไปเลยนอนเล่น
กินข้าวเที่ยงยัง
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา
อย่าลืมกินขนมพวกหนูเอามาให้นะ จ้า
แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจ
เดี๋ยวถ้าไปอีกหลายหลังนะหนูกลับแล้วนะหนูแวะเอามาให้
ถักทอความฝันร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจ
ที่ชอบกินก็กินไม่ค่อยได้
ทำความดีกันต่อไปเพื่อความด
เด็กเข้ามาคราวหน้า ยายอยากกินอะไร
เดี๋ยวจะซื้อมาฝาก
ี
เออ
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
เดี๋ยวมาอีกรอบ เดี๋ยวเรื่องอาหารเดี๋ยวจะดูแลให้อีกรอบนึงจะมาเมื่อไหร่บอก
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
จำหนูได้ไหมเนี่ย
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
ฮะจำหนูได้ไหม จำหนูได้ไง หนูมากันมืดแล้วอ่ะวันนั้นอ่ะมาฝาก
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
วันนั้นที่มาหายายยายนอนแล้วอ่ะ
รวมใจ ทุกดวงมาช่วยกัน
อย่าลืมกินขนมที่พวกหนูทำมานะเอามาให้จ้ะ
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
ถ้าหนูไปหลายหลัง หนูแวะเอาขนมมาให้
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
แล้วหนูไปกันแล้วนะ จ้า
ทำความดีกันต่อไป
ผอ. เขามาเยี่ยมพาผอ.มาเยี่ยม
เพื่อความดี
เรา ตามงาม ไม่เต็ม
กินข้าววันละกี่เวลา สามเวลาเลยโอ้โห
ใจเย็นๆ เธอเอาข้างหน้า
เราทุกคนล้วนมาจากต่างทานถิ่น ใจที่เรียนมุ่งมั่นมาทำความดี เพื่อพ่อหลวงของเราเพื่อชาติไทยของเรานี้กำลังกายที่มี
ตรงนั้นที่เราไปออกพื้นที่กับ
จะสู้ไป
อบต.
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา
แล้วก็อาสาสมัครที่ตะโนด เราไปเจอคุณตาอายุ 99
แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อม
99
ค่ะอีก2 เดือนจะพอ 100 ค่ะ
ใจถึงใจ ถักทอความฝันร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจ ทำความดีกันต่อไป
50เอาจริงๆเหรอเขาโชว์อะไรให้ดูไหมหลักฐานมีไหม
เพื่อความด
เขา
ี
เอา
เยาวชนไทยทำดีถวายในหล
ทะเบียนบ้านมาให้
เออน่าไปเยี่ยมเขาหน่อยนะ
วง รวมใจ ทุกดวงมาช่วยกัน
มีเขตบริการเราหรือเปล่า
อ้าวมันก็อยู่ในหมู่7 นะฮะ
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไท
ลองไป นั่น
น้อยลง
ย
แต่คนเราถ้าหากว่า แข็งแรงอยู่เลยสัก80ปีมันก็พอใจ
อ๋อใช่คนเรา80 ปีดีแล้ว อยู่ขนาด89 90 กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะฮะเป็นการส่งเสริมให้เด็ก รู้จัก ช่วยเหลือผู้อื่นเริ่มมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา
ก็ สามารถนำไป ใช้ในชีวิตประจำวันได้
แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจ
เด็กก็ สามารถดูแลครอบครัวได้เป็นการ
ถักทอความฝันร่วมกัน
เสริมสร้างให้ครอบครัวเด็ก
ด้วยพลังจากหัวใจ
ครอบครัวที่เป็น
ทำความดีกันต่อไป
ในสังคมไทยเราที่เรียกว่า
เพื่อความดี
แต่เป็นการนับถือ
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
ครอบครัวไทยก็เป็นครอบครัว
รวมใจ ทุกดวงมาช่วยกัน
มักจะแตกต่างกับครอบครัว
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
สังคมต่างประเทศก็จะอยู่สังคม ที่ไม่ใช่คนไทยจะไม่ใช่สังคม
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
ให้รู้จักรักในแบบสังคมไทย
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
ตามองเห็นไหมจ๊ะ
รวมใจทุกดวงมา
นะ
ตามองเห็นไหมจ๊ะ
ช่วยกัน
เออ
แก้ปัญหาที
ไม่ค่อยเห็น่พลังอะไรมา
มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
หลานจะร้องเพลงให้ฟังนะจ๊ะ
นะ
ทำความดีกันต่อไป
หลานจะร้องเพลงให้ฟัง
เอา
กลับคืนมา หวังจะไปไม่ลาปีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนางน้ำตาลวงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเดียวผ่านไปเมื่อเดือนเก้าจะสุข
แล้วไม่เดือนเดียวครบร้อย
เหรอ
อยู่ไม่ได้
ถ้า ครบร้อยเนี่ยทางพัฒนาสังคมจังหวัดเขาจะมีโรงวันผู้สูงอายุที่อายุครบร้อยเลยนะ
ยังลูกได้ยังลูกไม่ได้ ความ
ตากินอาปาน
ฮะ ได้หลวงไปกินน้ำกันเนี่ย
ขนมอร่อยไหมจ๊ะ
เนี่ยอะไรนี่
ขยายผลประโยชน์สุขแห่งมหาชนด้านการนำขยะกลับมาใช้ใหม่อย่างคุ้มค่า ได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะได้ช่วย ในด้านของสิ่งแวดล้อมนะเรื่องขยะมูลฝอยนะครับนำมาปรับสภาพให้เกิดประโยชน์นะ กับส่วน ทั้งส่วนรวมนะครับ